ทุกคนครับนี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับแต่เช้าเลยกล่องนี้นะครับกับสาขาเดิม สาขาที่ผมเคยได้
สะท้อนความฝัน
SRS นะครับ
วัยเด็กที่สดใส
หนึ่งใบ ใบแรกด้วยนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่า
Dragon Ball Saint Seiya และอื่นๆทุกใบคือความทรงจำที่ไม่เลือนหาย
รอบนี้ผมจะได้อะไรนะครับ ไม่ได้เจอกันนานละลุย อาวุธพร้อมครับ ลุ้นกันกับใบแรกเลยนะครับ
การที่รักในโลกของ
ใบเล็กครับถ้าใบเล็กก็คือลุ้น SSR นะครับ
เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง
แต่มี2 ใบแบบนี้น่าจะยากแล้ว
มาสไรเดอร์วันพีซร่วมกัน
SSR นะครับ มา
เติมเต็มความฝัน
ธรรมดาครับ
ของเด็กหนวดใน
ถ้าธรรมดาไม่มา
ใจ
โอ้ใบนี้สวยครับสวยทั้งคู่เลยซ้ำนะครับอันนี้ซ้ำทั้งคู่ครับ
เปิดกล่องการ์ดครั้งแรกในชีวิต
ถ้าใบเล็กไม่มาก็ต้องลุ้นใบใหญ่ครับทุกคน
มีทั้งยูยูฮาคุโชที่รอคอย
ใบใหญ่ก็คือลุ้น HR นะครับ
ทุกภาพลายเส้นมีความหมาย
HR
ความรักที่มีต่อการไม่เคยจาง
นะครับ โออารมณ์การลุ้นการ์ดนี่หายไปนานมากๆเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผม
การที่รัก
ลุ้น
ใน
สติกเกอร์อยู่นะครับสติกเกอร์ดราก้อนบอลนะครับ
โลกของเรา
รู้สึกว่าจะมี
เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง
มุมนิดนึงนะครับที่เป็นรอยยับ
เซนเซย่า
เป็นรอยยับนิดนึง อ่ะ ดูสิ
วันพีซร่วมกัน
จะได้ธรรมดาอีกหรือเปล่านะครับ
เติมเต็มความฝัน
ผมนี่น่าจะธรรมดาบ่อยๆนะครับ
ของเด็กหนวดในใจ
อ่ะใบนี้ครับใบสุดท้ายละ ธรรมดานะครับทุกคน
แม้เวลาจะผ่านไป
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ธรรมดา
การ์ดเหล่านี้ยังคงมีค่า
เดี๋ยวดูรอบต่อไปครับ
เป็นส่วนหนึ่งในความฝัน
แล้วเจอกัน
เป็นความสุขที่ไม่เคยหายไป แก่ที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Dragon Ball One Piece ร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ การที่รักในมือของฉัน คือความฝันและความรักที่ไม่เลือนหาย ในทุกวันที่ได้มอง คือความสุขที่ไม่มีวันจางกาที่รักในมือของฉัน